เด็ดจากเน็ตวันนี้นะครับคุณผู้ชมคือมันสืบเนื่องมาจากกรณีที่มีข่าวที่กาดของผู้ชุมนุมกลุ่มกปทนะครับได้ทำร้ายร่างกายนายธนกิจปั่นปิ่นวิเศษคนขับรถส่งน้ำแข็งนะครับจนได้รับบาดเจ็บสาหัสสาเหตุเนี่ยคือตามข่าวบอกว่าคุณธนกฤตเนี่ยเขาไปขับรถชนกรวยยางที่ตั้งอยู่รอบๆก่อนการชุมนุมของกปทนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาพอข่าวนี้ออกไปเนี่ยคนก็เลยล้อเลียนกันกระหึ่มโซเชียลมีเดีย
อืม
แม้ว่าตอนหลังเนี่ยกปทเขาออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวแต่ว่าคือกระแสคำว่ากรวยเนี่ยมันไปไกลมากแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับว่าในโลกออนไลน์เขาแซวกระแสกรวยอย่างไรบ้างนะครับอันนี้คุณพัชระเกิดสิรินะครับคุณผู้ชมบอกไม่น่าเชื่ออภินิหารมีจริงนี่ผมหมกมุ่นเรื่องกรวยมากไปสินะคือเหมือนว่าถ่ายภาพจับกรวยอยู่นะแล้วก็มีแสงอะไรมาวาร์ปเข้าหน้าเต็มๆเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ หรือว่าไปอีกคนนะคะ คุณชะเอมค่ะ ลิสออเรนจ์นะคะ ถ่ายกับคนดังกรวย ไม่ใช่คนบางกรวยนะ
อืม
คนดังกรวย
คือกรวยได้กลายเป็นคนดังไปแล้วนะครับดูอันนี้รูปรับปริญญาด้วยเนี่ยใช่ไหมใส่ชุดคุยด้วยเนี่ย
อืม เขาก็ชอบเอามาเล่นไงเลยก็เอามาโพสต์ให้เข้ารับกับกระแสไปนิดนึง
นี่คือคงเป็นรูปเก่านะ
รูปเก่ามาเล่าใหม่
เดานะรูปเก่าตั้งแต่ตอนรับปริญญาพอเห็นว่าเอ้ยกระแสนี้กรวยนี่ฉันจำได้ว่าฉันเคยถ่ายกับกรวยนี่หว่าก็เลย
อืม
เอามาโพสต์ซะนะครับแล้วก็มีในการ์ตูนด้วยที่เขาหยิบมาแซวกันอย่างเช่นการ์ตูนในหนังหรือการ์ตูนเนี่ยเรื่อง
ค่ะ
Plant versus Zombie ออกเป็นเกม Plant versus Zombie นะครับก็เอามาแซวได้กับกระแสกรวยนะครับก็ต้อง รอดูติดตามทั้งเหตุการณ์ความจริงด้วยว่ายังจะเป็นอย่างไรนะครับกับคดีนี้แล้วก็ดูว่าในโลกออนไลน์เนี่ยเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ